สวัสดีจ้าโลตาเก้าโฮเลจีส่งไปแต่กาไทยมาทำกับข้าวให้ดูจ้าวันนี้จะมาทอด อ่าเอ็นไก่จ้าเอ็นไก่ทอดจ้า ก็ไม่อะไรเจ๋งอ่านี่ก็炸雞軟骨啊呢個雞軟骨咧買翻嚟洗乾淨㗎，洗乾淨醃咗醃乜嘢落又落啲乜嘢咧？落啲少少雞粉啊，唔好落咁多啊，落少少夠啦啊。落雞粉啦、胡椒粉啦，同埋雞蛋㗎，醃咗佢嘅，醃啊今朝醃咗嘅，今朝醃咗咁而家到夜晚啦就煮啦啊！อันนี้เป็นเอ็นไก่นะคะ เอ็นไก่เราซื้อมาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดทีนี้วิธีการหมักก็ง่ายนะคะ วิธีการหมักก็คือ ใส่ผงคนอร์นิดหน่อย ไม่ใส่เยอะอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียว ใส่พริกไทย แล้วก็ใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟอง แล้วก็หมักไว้นะคะ หมักไว้ช่วงเช้า ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วก็จะมาทำนะคะ แต่ทีนี้เราก็ จะมาใส่ผงตัวนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะ จะมาใส่ผงตัวนี้คือผงเวลา อ่า เป็นผงของญี่ปุ่นนะคะ เวลาเอาไปทอดกรอบนะคะ เป็นผงผงสำหรับทอดนะคะนี่ก็ให้จาจาก็ที่ฝันเนี่ยค่ะ日本啊，呢個大家睇下咩字我都唔識啊！日本啊，係喺買翻嚟要嚟落，咗佢要嚟炸嘅啊。อันนี้จะเป็นผงสำหรับใส่สำหรับทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกลงไปจ้ะ โอเค ใส่ไม่หมดนะคะ ไม่ใส่หมดซองนะคะ ใส่พอประมาณ หล่อซิวซิวเกาหลา ใส่พอประมาณนะคะ โอเค ประมาณนี้โอเคจ้ะ ไม่ใส่หมดซองนะคะ มีอ่า ผงอันนี้จะมีรสชาติแล้วจ้ะ มันมีรสชาติอยู่ในนี้แล้ว เราไม่ไปไม่ต้องไปใส่เครื่องอะไรซีอิ๊วอะไรก็เกลืออะไรก็ไม่ต้องใส่แล้วนะคะ มันมีรสชาติอยู่แล้ว呢度有啊，呢個粉咧有味道噶啦，唔需要落其他嘢噶啦。โอเค 跟住就撈一撈啊佢，ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอเค ประมาณนี้จ้ะ โอเคนะคะ เตรียมทอดได้เลยจ้า จุนไปจ้าละ ใส่น้ำมันเข้าไปก่อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนจ้า ทีนี้เราก็จะมาเตรียม 準備好啦嚇，準備好。เตรียมจานเอาไว้เอาไว้ใส่นะคะ เตรียมจานแล้วก็กระดาษ กระดาษสำหรับใช้ในห้องครัวนะคะ เวลาทอดมันมีน้ำมันก็จะได้ซับน้ำมันนะคะแล้วก็ยูเสาะเหยาแกฮะ 炸好之後就會放喺度嘅。โอเค ใส่น้ำมันเข้าไปจ้า 咁啊落啲油落去啦。ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ โอเค น้ำมันประมาณนี้จ้ะ โอเค เรามาดูกันว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะคะ 我哋要睇一睇一啲油熱咗未？ยังไม่ร้อนนะคะ เริ่มร้อนแล้วจ้ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ 啲油開始熱㗎啦，油泡泡啦。น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปเลยจ้ะโอเค น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว จะใส่ลงไปเลยนะคะ โอเค หล่อเจ้าเฮยละ หล่อเจ้าเฮยจ้าจ้าละ โอเคนะคะ โอเค หรี่ไฟลงหน่อย ค่อยๆทอดนะคะ ไฟอย่าแรงมาก ที่ฝอละโมค่อยคำตายอ่ะ อยู่อ้ำอ้ำโหยตะละ โอเค โอเค 慢慢炸。โอเค โอเค 好快熟嘅啫。ค่อยๆทอดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้า 轉頭見 มาดูกันจ้า ยังไม่ได้นะคะ คนก่อนจ้า คนก่อนจ้า 好快噶啦，好快噶啦。จะได้ที่แล้วนะคะ 差唔多噶啦。
ทอดอีกประมาณห้านาทีนะคะ โอเค เวลากินเอ็นไก่นะคะ เอ็นไก่ทอดนะคะ เวลาเราทอดเสร็จเนี่ยเราต้องบีบมะนาวกินกับมะนาวนะคะ บีบน้ำมะนาวเข้าไปกินด้วยนะคะ ทอดแบบสไตล์ญี่ปุ่นจ้ะ เวลาทอดเสร็จเนี่ยเขาจะบีบน้ำมะนาวกินกับคู่กับน้ำมะนาวนะคะ บีบน้ำมะนาวเข้าไปหน่อยนึง จะได้รสชาติดีที่อร่อยจ้า 咁啊炸好之後咧，就擠檸檬汁落去咧，更加好食噶，大家啊！เกือบได้ที่แล้วจ้า เกือบแล้วจ้า โอเค 差唔多噶啦。น้ำมันเริ่มเป็นฟองก็เริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะ น้ำมันของเราก็จะเริ่มเป็นฟองละ ฟองเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เกือบจะได้แล้วนะคะ เกือบได้ที่แล้วจ้ะทอดอีกสักสองสามนาทีนะคะ 再炸多兩三分鐘左右啦。โอเค ทอดอีกสองสามนาที กลิ่นหอมมากเลยจ้า 好香啊，聞到，好香啊！呢個送啤酒一流啦，係咪啊？大家係咪咁話先？เนี่ยกินคู่กับเบียร์เนี่ยอร่อยสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง กินคู่กับเบียร์นะคะ โอ้โห สุดยอด 再炸多一分鐘 อีกหนึ่งนาทีจ้า อีกหนึ่งนาทีจ้า 再炸多一分鐘啦吓。ทอดอีกหนึ่งนาทีจ้า โอเค โอเค ปิดไฟได้แล้วจ้า 搞掂啦，炸好噶啦，幾靚，啱啱好噶啦，炸啱啱好，放落去呢度。
ใส่กระดาษซับน้ำมันนะคะ ใช้กระดาษซับน้ำมันจ้า เวลาทอด เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะบีบมะนาว หรือใช้น้ำมะนาวก็ได้จะบีบมะนาวเข้าไปก็ได้นะคะ ว้าเบียร์เย็นๆสักแก้วหนึ่งโอ้โห สุดยอด นี่ สุดยอด perfect โอ้โห โอเค ทีนี้อย่าลืมนะคะ ใส่น้ำมะนาวเข้าไปจ้า หล่อที่แช่งเหลงหล่อเฮ้ยหล่อที่อ่าเหลงมงเหลงมงจับสิวๆเหลงมงจับหล่อเฮ้ย โอเค 搞掂 เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เอ็นไก่ทอดของเรากรอบๆนะคะ โอเค 搞掂แล้วแต่ก็จอยกินไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า